ที่การถอดหน้ากากจอของ Mitsubishi Pajero นะครับหน้าตาแบบนี้ขั้นตอนที่การถอดนะ ได้หมดเลย หน้าด้านล่างครับ กันรอยฮะ เนี่ยไปแค่คลิปนะครับ แล้วก็ถอดน็อตอีก4ตัว ก่อนปลั๊กนะ เรียบร้อย
หลังถอดหน้ากากและจอเดิมออกแล้วเราก็ทำการติดตั้งจอ Android ตรงรุ่นรถ Mitsubishi Pajero กันค่ะ
โดยในชุดตรงรุ่นรถมีจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้วพร้อมชุดหน้ากากและอุปกรณ์ปลั๊กตรงรุ่นรถติดตั้งแทนที่เรนหน้ากากและวิทยุเดิม ปุ่มปรับแอร์ปุ่มไฟฉุกเฉินอยู่ที่บริเวณเดิม ระบบเดิมของรถสามารถใช้ได้ครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปุ่มกดที่พวงมาลัย กล้องมองถอยหลัง หรือกล้องรอบคันก็สามารถใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ และเรียกดูภาพกล้องรอบคันจากปุ่มกดที่พวงมาลัยได้เหมือนเดิมค่ะ ซึ่งจอ Android ขนาดหน้าจอแสดงผล 9 นิ้วก็มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายรุ่นหลายสเปค สามารถเลือกได้ตามความชอบนะคะ และไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์ iPhone หรือ Android ก็สามารถเชื่อมต่อกับจอ Android ได้ทุกรุ่นเลยค่ะ จอ Android แบบนี้เขาก็สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตและดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจาก Play Store มาเล่นที่จอได้เลยนะคะ ถ้าชอบดูซีรีส์ดูข่าวดูรายการกีฬาเนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดแอปดูซีรีส์หรือทีวีออนไลน์มาไว้ที่จอได้เลยค่ะ หรือจะเป็น YouTube เอาไว้ดูหนังฟังเพลงฟังพอดแคสต์เพลินๆก็ได้ และที่ขาดไม่ได้เวลาเดินทางเดี๋ยวนี้ก็ต้องเป็นแอปแผนที่นำทาง เช่น Google Map แบบนี้ก็สามารถดาวน์โหลดมาเล่นที่จอได้เลยค่ะ และถ้าอยากใช้งาน 2 แอปพลิเคชันพร้อมกันก็สามารถทำได้นะคะ โดยการแบ่งครึ่งหน้าจอใช้งานพร้อมกัน 2 แอปแบบนี้ค่ะ นอกจากจอ Android จะสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและเล่นแอปพลิเคชันต่างๆที่จอได้แล้ว ในส่วนของการใช้งานพื้นฐานไม่ว่าจะเป็นการเล่น USB หรือแฟลชไดรฟ์เพื่อดูหนังฟังเพลง การฟังวิทยุ FM และการเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์มือถือเพื่อฟังเพลงหรือคุยโทรศัพท์ก็สามารถทำได้นะคะ และจอทุกรุ่นก็ยังมี Equalizer มาให้เราปรับแต่งเสียงเพลงเบสกลางแหลมได้ตามใจ ค่ะ ถ้าอยากติดตั้งอุปกรณ์เสริมหรือเครื่องเสียงรถยนต์เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น sub box preamp power amp จอเพดานกล้องบันทึกเหตุการณ์หรือถ้าไม่มีกล้องรอบคันเนี่ยอยากจะติดเพิ่มก็สามารถทำได้นะคะ จอ Android มีให้เลือกหลายแบรนด์หลายสเปคเลยค่ะ สามารถพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ร้านไพศาลเทคนิคหนองแคสระบุรีค่ะ